สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้ายื่นหนังสือต่อนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ตรวจสอบกรณีเมื่อปี 2565 พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งขณะนั้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งขณะนั้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีการฟอกเงินของกลุ่มชาวจีนสีเทาและมีการยึดอายัดทรัพย์สิน700ล้านบาทโดยกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับผับจินหลิง โดยมีการยึดทรัพย์และดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากกว่า15คนทั้งคนไทยและคนจีน ต่อมาปรากฏว่ามีการส่งของกลางทั้งหมดและผู้ต้องหาทั้งหมดให้กับกองบัญชาการตำรวจนครบาลมาทราบภายหลังว่ามีนายหลีเหลียงคนเดียวที่เป็นผู้ต้องหาสวมบัตรประชาชนคนไทยแต่ที่เหลือกลับได้รับการปล่อยตัวโดยไม่มีความผิดและเงินของกลางที่เป็นเงินสดเกือบ100ล้านบาทรวมทั้งรถของกลางด้วยคืนให้กับผู้ต้องหาทั้งหมดโดยไม่มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาแม้แต่รายเดียว ผมจึงแปลกใจว่าเป็นการสอบไปในทางที่ไม่สุจริตหรือไม่จึงขอให้กรรมาธิการช่วยตรวจสอบเพราะการที่ตำรวจแถลงข่าวในเรื่องนี้อย่างใหญ่โตเหตุใดจึงไม่มีผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีแม้แต่รายเดียวแล้วทำไมทางกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์กองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงคืนของกลางให้กับผู้ต้องหาทั้งหมดมีผลประโยชน์อะไรหรือไม่ นายอัจฉริยะยังได้เปิดคลิปที่สาวจีนมาเที่ยวเมืองไทยและถูกคนไทยรีดไถพร้อมบอกว่าสาวจีนมาเที่ยวเมืองไทยกับครอบครัวเพราะมองว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวแต่ถูกตำรวจนครบาลอุ้มไปห้องสืบสวนของนครบาลแล้วรีดเงินทั้งสิ้น7ล้านบาทโดยสาวจีนได้ไปแจ้งความที่โรงพักแห่งหนึ่งในนครบาลแต่กลับถูกพนักงานสอบสวนเรียกเงินอีก 260,000 บาทเป็นค่าทำคดีเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องเสียหายเพราะคลิปดังกล่าวมีการเผยแพร่ไปทั่วโลก นายอัจฉริยะบอกว่าตนได้ประสานกับผู้ใหญ่ในวงการตำรวจแต่ไม่มีใครสนใจจึงนำข้อมูลและคลิปภาพที่สาวจีนถูกอุ้มและคลิปเสียงที่พนักงานสอบสวนรีดเงินมาเปิดต่อหน้าประธานกรรมาธิการความมั่นคงเพื่อให้เห็นว่านี่คือความเลวร้ายของคนที่มาท่องเที่ยวประเทศไทยแต่กลับมาถูกตำรวจไทยอุ้มรีดเงินซึ่งถือว่ากระทบต่อความมั่นคงของประเทศ